สวัสดีค่ะทุกๆคนหวังว่าวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณนะคะ ตอนนี้มาย่าอยู่ที่สวนสัตว์ของเขาเคี่ยว ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง อยู่ใกล้ๆชลบุรี และวันนี้มายาอยากมาพูดถึงสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็อยากอาจจะแนะนำว่าที่นี่เราทำอะไรได้บ้าง เริ่มต้นโครงการที่มายาทำงานร่วมกับคือ W A F Awards ซึ่งเป็นโครงการของเดนมาร์กโครงการนี้เขาจะเน้น ความยั่งยืนทั่วโลกเลย ซึ่งเขาจะเลือกโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เมืองไทย หรือโปรเจกต์ที่ไนจีเรีย หรือโปรเจกต์ที่อเมริกาใต้ เขาจะเลือกโปรเจกต์ที่ช่วยเหลือสังคมในเรื่องของน้ำอากาศหรืออาหาร และที่สำคัญเขาจะใช้วิธีที่มันยั่งยืนค่ะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า sustainable projects ค่ะ ก็อยากชวนทุกคนเพื่อร่วมพลังและร่วมมือกันเพื่อที่จะช่วยโลกของเรา เพราะว่าสิ่งแวดล้อมอ่ะมันเป็นปัญหาที่แท้จริง แล้วเกิดขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่ที่อินเดียที่ ปกติเขาจะได้ปลูกต้นไม้หรือว่าผลไม้และผักประมาณ ห้า ชนิดต่อปี แต่ว่าตอนนี้เขาลดลงประมาณ หนึ่ง ชนิดต่อปี และผลกระทบที่เขามีอ่ะคือเขาส่งลูกไปโรงเรียนไม่ได้ และที่เมืองไทยเราก็เริ่มเห็นผลจากสิ่งแวดล้อมไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำที่สะอาด หรือในเรื่องของน้ำเลเวลมันเริ่มขึ้น และเราไม่รู้ว่าในอีก สิบ ปีอ่ะ กรุงเทพมันจะจม ใต้น้ำหรือเปล่า <laughs> ก็อยากชวนทุกคนให้ร่วมมือกัน แล้วก็ช่วยในเรื่องของเอ่อแก้ไขปัญหานี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากมาชวนมาที่ สวนสัตว์เขาเขียว สวนสัตว์เขาเขียว for anyone who's visiting Thailand this October is a wonderful conservation zoo that has a elephant hospital and actually just an animal hospital. It's a zoo that focuses on conserving the animals that are endangered, such as tigers, hippopotamuses, and they have elephants, and they have, I think, more than two hundred different kinds of animals with three hundred square meters of space. Double check this to make sure that I'm not incorrect. Anyways, this is a wonderful place to come visit with your family, with your friends, by yourself, if you want to see the kinds of animals that our world has to offer. As you can hear the sounds of those animals, there are plenty of animals for you to see and for you to enjoy with yourself and the people you love. So please stop by. It's only an hour and a half away from Bangkok, and it's gonna be an amazing full day experience for you. ขอบคุณค่ะ